ครับผมวันหยุดของ A I Scream ครับ ตำถั่วมื้อเย็นครับอร่อยสุดแล้วครับ ต้นพริกของผมเพิ่งโดน พายุเข้าวันนี้วันแรกนะครับล้มไปหมดแล้วต้นพริก นะครับ ใส่กะปินะครับ พริกที่ต้นนี้เผ็ดมากอร่อย นี่สูตรลับสูตรลับครับสูตรลับน้ำปลาร้าอย่างดีอันนี้ครับ ที่กรุงเทพไม่มีขายนะครับ
มีหมดแน่
กรุงเทพไม่มีขาย
ไม่ใช่นั่นแหละตั้งอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
ไม่เหรอ
อยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ในนี้ แหละ
อะไรหล่นลงมา เราใช้น้ำปลาลดโซเดียมนะครับ โซเดียมต่ำ นะครับ
อุ้ยลืมใส่มะนาว
มะเขือเทศครับ2 ลูก มะนาวนะครับ เริ่มแรกก็ไม่ยากพริกกระเทียมนะครับแล้วก็ ตำใส่เกลือหน่อยให้มันแหลกง่ายนะครับ ตำเสร็จปุ๊บก็ตำถั่วให้มันแหลกแล้วก็มาปรุง เคล็ดลับเคล็ดลับนี่ครับ นี่ครับ มะนาวที่ลูกใหญ่ครับน้ำฉ่ำหอม
ใส่เปลือกลงไปด้วยมันจะได้หอม
ใส่เปลือกมะนาวด้วยนะครับ
เสร็จแล้ว ไหลแล้วแหละ
ไหนเปิดไฟหน่อย
ชิมสิ
ไฟเปิดตรงไหน
สุดท้าย เปรี้ยวจัง เสร็จแล้ว
นี่ครับ เดี๋ยวใส่จานก่อนให้เขาดูนี่ เพิ่มน้ำ
มันยังไม่นัว
ปลาร้านะครับ เพิ่มน้ำปลาร้าอย่างดี หอมนะครับเนี่ยยี่ห้อนี้หอมมาก เมื่อกี้ก็ไม่เปิดไฟตั้งแต่แรกนะ
จะมันแบบ
นี่ครับอร่อยครับ เดี๋ยวเราจะกินกับแคบหมูกระจก ร้านหน้าโรงพยาบาลนะครับนี่อร่อยมากครับ แคบหมูกระจก ง่ายๆแค่นี้ครับวิถี ต่างจังหวัดครับ แล้วก็อร่อยกว่า ไปซื้อของแพงๆกินด้วย เดี๋ยวยกมาตรงไฟให้เห็นนะครับ นี่ครับ แซ่บสุดๆครับ